หรอกเนาะ เราว่าหาอะไรทำดีกว่า สี่สี่เหรอ ไม่เอา สร้างห้องหาหนึ่งหนึ่ง โอ้ด่านอะไรดี จังหวัดแล้วกันซากุระ เดี๋ยว โอ้ ยังไม่ได้โหลด กระสุนมันจำกัดอะดิ นี่ เปลี่ยนก่อนปรับปรับปรับ กระสุนกระสุนกระสุนไม่ มา Come on โหเหี้ยตกใจหมดแมปไม่โหลดตกใจนึกว่าแบบโล่งๆเลยอ่ะ อ๋อเดี๋ยว เอ็มห้าร้อยชัวร์เลยมีมีไอวอลเนี่ย โอ้ ตาย อุ๊ยยังไม่ตายซะด้วย หัวหนึ่งนะหัวหนึ่ง ขาดไอวอล ตายอู้ยังไม่ตาย มันดักแล้วเนี่ย โอ้ชนะว่ะ โอ้ อุ๊ย หนึ่งนัดแดง แดงอีกนัดตาย เชี่ยเชี่ยเชี่ย ไม่เอาแน่แบ็คเลยตอนนี้ โอ้ โหเหี้ยสังหารอีกกู ขอหัวได้ไหมล่ะ รู้สึกผิดจัง อยู่ๆก็รู้สึกผิด ตั้งปืนอะไรดี อ่ะลูกซองเราแบบเราจะต้องไฮไลท์ เราระยะประชิด ฟุบ ว้าโอ้อยู่ข้างบนโอ้ทิ้งระยะห่างด้วย โอ้ทิ้งระยะห่างอย่างนี้เป็นเด็กไม่ดีนะเนี่ย เข้ามา เข้ามาเลยน้อง ฟุบ ติดกับ ให้ปั๊มยาให้ปั๊มยา โอ้โหเหี้ย จริงเนี่ย เรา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 ยังจะเล่นยิงหัวต่อไหม คำตอบเลยนะ ไม่ไม่มีทางแล้ว เราจะต้องกินโจ้แล้วครั้งนี้ เอา airdrop ดีกว่า เอาเกาะสี่ไม่ เอ็ม พี ห้า เอ็ม พี ห้า เอ็ม พี ห้า ไอ้เชี่ยลืมซื้อไอ้วอลเอ้ยไม่สิไม่มีเงินแล้วนี่หว่า เร็ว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 อ้า โอ้ย ถึงจะ เอาละ <sighs> ไม่มีปืนที่กูเล่นเป็นเลย เสียวอลก่อน แล้วก็ เอาอะไรดี ก่อสร้างไม่ระยะประชิดก็ ก็มีแค่ไอ้เหี้ยนี่อันเดียวแล้ว อ่ะใส่หมวกไว้ก่อน ไป เฮ้ย เขาอยู่ airdrop ป่ะไม่อยู่ airdrop ไม่มีคนเก็บโอ้โห สัตว์ที่ ดันลก ยิงไม่โดนเลย หาย โอ้ กูกากขนาดนี้เลยเหรอ ตาสุดท้าย ไป ตาสุดท้ายละ เอ้ยเราอย่าหมดไฟให้ เราอาจจะได้ อะไรก็ตามแต่เธอสุดท้ายยังรักอยู่ มันน่าจะคิดว่ากูจะต้องไป airdrop อีกแน่เลย ไม่ ยิง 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 ยิงทะลุไม่ได้ สัตว์ วะ โอ้โหเหี้ยเก่งชิบหายเข้าหัวทุกนัด อืม เข้าหัวทุกนัดอะไอ้เหี้ย มันแปลว่าอะไรอ่ะ อืมนะ คือ แปลว่าอะไรวะ กูแปลไม่ออกอ่ะ ไม่ใช่คนไทยเหรอ ผู้เล่นใหม่ด้วย ขอเวลาแป๊บนะ เกินแปลภาษา ด่วน เปิดเพลงมาก่อน ไป เข้าไปแล้วแป๊บหนึ่ง ทำใจที่เหงาเฝ้าคิดถึงใคร เธอก็ลอยมาแต่ไกล โอ้ คนเวียดนาม ขอพาสวินาทีที่ฉันหายใจ ก็เลยคิดเพื่อใจให้คนนั้น รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรยังไงก็เธอ หัวใจเปิดให้เธอได้รัก เราจะต้องฝึกแหละ อี พี ห้ามา ปืน เล่นเป็นอยู่สองปืนนี่แหละ ไม่เก็บเสียงแล้วก็ โอเคทิ้งทิ้งทิ้ง ไม่ต้องเอายา ใช้ยาไม่เป็นเลย โอ้โห วินาทีที่ฉันหายใจ ก็ไม่คิดเผื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้ดีสุดๆโอ้โหเหี้ย โอ้กูหวั่นไส้ชื่อว่ะ หวั่นไส้ว่ะกูโสดอ่ะกูขอโทษหวั่นไส้มาก ขึ้นบนหลัง กูจะเอาคนบนหลังคา ตำรามังกร โอ้ ร้อยไข่ เชฟเกิดใหม่ เกิดใหม่ตึงเปี้ยะ ใครจะยิงกูอีกอะกูจะตายอยู่แล้วเนี่ย ตาย โอ้โห เอ พี ห้าใครดันวะ นี่ตายเทพเกิดใหม่ ตรึง ตะลึง ตะลึงตะลึงตะลึง กูยิงมั่วหมดยิงมั่วหมด ยิงไม่โดนเลย หรือว่าเรามันหมดยุคการที่เราจะเล่น เอ็ม พี ห้า แล้ววะ ไม่กูกากเอง ตอนหมดยุคของกูแล้วไง ไปเล่น เอ็ม พี ห้า โอ้ shit fuck you man ใช่ไหมอะไรที่เราเคยผ่านยิ้มและหัวเราะด้วยกัน เป็นที่ดีใจไว้ โอ้ใครเล่นระเบิดไว้สัตว์พ่องตาย สัตว์ใคร หมดไฟเหี้ย